เรื่อง ทรัพย์ในอริยวินัยนัยยะที่หนึ่ง ภิกษุทั้งหลาย ทรัพย์ห้าประการเหล่านี้มีอยู่ ห้าประการเป็นอย่างไรคือ 1. ทรัพย์คือศรัทธา 2. ทรัพย์คือศีล 3. ทรัพย์คือสุตตะ 4. ทรัพย์คือจาคะ 5. ทรัพย์คือปัญญา ภิกษุทั้งหลาย ก็ทรัพย์คือศรัทธาเป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้มีศรัทธา ย่อมเชื่อปัญญาเครื่องตรัสรู้ของตถาคตว่า แม้เพราะเหตุนี้เหตุนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้นเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง เป็นผู้สามารถฝึกคนที่ควรฝึกอย่างไม่มีใครยิ่งกว่า เป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม เป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรม นี้เรียกว่าทรัพย์คือศรัทธา ภิกษุทั้งหลาย ก็ทรัพย์คือศีลเป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้เว้นขาดจากการฆ่าสัตว์ เว้นขาดจากการลักทรัพย์ เว้นขาดจากการประพฤติผิดในกาม เว้นขาดจากการพูดเท็จ เว้นขาดจากการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัย อันเป็นที่ตั้งของความประมาท นี้เรียกว่าทรัพย์คือศีล ภิกษุทั้งหลาย ก็ทรัพย์คือสุตะเป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ เป็นพหูสูต ทรงสุตตะ สั่งสมสุตตะ เป็นผู้ได้สดับมามาก ทรงจำได้คล่องปากขึ้นใจ แทงตลอด อย่างดีด้วยทิฏฐิ ซึ่งธรรมทั้งหลาย อันงดงามในเบื้องต้น งดงามในท่ามกลาง งดงามในที่สุด ประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถะ พร้อมทั้งพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง นี้เรียกว่าทรัพย์คือสุตะ ภิกษุทั้งหลาย ก็ทรัพย์คือจาคะเป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้มีใจปราศจากมลทินคือความตระหนี่อยู่ครองเรือน มีการบริจาคอันปล่อยอยู่เป็นประจำ มีฝ่ามืออันชุ่ม ยินดีในการสละ เป็นผู้ควรแก่การขอ ยินดีในการให้และการแบ่งปัน นี้เรียกว่าทรัพย์คือจาคะ ภิกษุทั้งหลาย ก็ทรัพย์คือปัญญาเป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้มีปัญญา ประกอบด้วยปัญญา อันยังถึงความตั้งขึ้นและความเสื่อมไป เป็นอริยะ ชำแรกกิเลส ให้ถึงความสิ้นทุกข์โดยชอบ นี้เรียกว่าทรัพย์คือปัญญา ภิกษุทั้งหลาย นี้แลทรัพย์ห้าประการ คาถาผนวกท้ายพระสูตร ผู้ใดมีความเชื่อในตถาคตตั้งมั่นไม่หวั่นไหว มีศีลอันงาม อันพระอริยะชอบใจสรรเสริญ มีความเลื่อมใสในพระสงฆ์และมีความเห็นตรง บัณฑิตทั้งหลาย กล่าวผู้นั้นว่า ไม่เป็นคนขัดสนชีวิตของผู้นั้นไม่เปล่าประโยชน์ เพราะเหตุนั้นผู้มีปัญญา เมื่อนึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย พึงประกอบศรัทธาศีลความเลื่อมใส และความเห็นธรรมเนืองเนืองเถิดสาธุ